ครับก็มาถึงคิวพระเอกคนที่3นะครับพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างของเรานะครับอิทธิ3นั่นเองนะครับลักษณะเด่นของพันธุ์อิทธิ3เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยค่ะพี่ป้อมคะพี่ป้อมสังเกตไหมคะว่าอิทธิ2กับอิทธิ3 ต่างกันมากไหม
ครับ ครับ
<laughs> แยกออกไหมคะ
ขอตัวช่วย
<laughs> เหมือนไหมคะ
มาแล้วอันนี้คืออิทธิ2นะครับ
ถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ยมันอาจจะดูแตกต่างกัน
ก้านแดงเหมือนกัน
น้อยมากใช่แต่ทีนี้
ก้านแดงเหมือนกันครับ
อันดับแรกเรามาดูที่ยอดอ่อนก่อนค่ะ
ครับ
ในส่วนของยอดอ่อนของอิทธิ3เนี่ยจะมีสีแดงอมม่วงกว่าแต่อิทธิ2จะมียอดอ่อนเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะแล้วก็ทั้ง2เบอร์นี้จะมี
ครับ
ขนที่ยอดอ่อนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะส่วนสีของก้านใบของอิทธิ3เนี่ย
ครับ
จะแดงเข้มกว่า อิทธิ2นะคะ
ครับ
แล้วก็รูปใบเนี่ยเป็นรูปหอกเหมือนกัน
นี่เรียบเนาะอ๋อใช่ครับแดงเข้มกว่าจริงๆนะครับ
แต่ อิทธิ3เนี่ยใบจะเล็กกว่าอิทธิ2
นี่ครับอันนี้ใบอิทธิ2นะครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ อันนี้ใบอิทธิ2เทียบกันได้ชัดเลยค่ะ
2 ใบอิทธิ3นะครับ ครับ2ก็คือพี่ใหญ่เนาะ3น้องเล็ก
น้องเล็กใช่น้องเล็กสุด
ก็บางนิดนึงนะครับ
ค่ะใช่ค่ะส่วนของลำต้นเนี่ย
ครับ ลำต้นเป็นไงครับ
จะมีสีน้ำตาลเข้มกว่าทั้ง2เบอร์นะคะ
อ๋อ
ใช่
ลักษณะตั้งตรงเหมือนกันไหมครับ
จริงๆลักษณะตั้งตรงเหมือนกันเลย
แต่พอดีอันนี้ก็เจอลมนิดหน่อยเนาะ
อันนี้อาจจะใช่ค่ะเพราะมันมีการแตกต้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนๆนะคะ
ครับแล้วอิทธิ3เนี่ยลักษณะการดูแลนะครับ
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆเขตกรรมเนาะใช่ไหมการดูแลการเขตกรรมการใส่ปุ๋ยไม่ทราบเหมือนเบอร์1เบอร์2ไหมครับ
ค่ะ การเขตกรรมของทั้ง3เบอร์นี้ไม่มีความแตกต่างกันเลยเราใช้วิธีดูแลเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูก
ครับ ครับ
การให้น้ำการกำจัดวัชพืชแล้วก็การใส่ปุ๋ยสถาบันเราเนี่ยจะใช้วิธีเดียวกันหมดเลยจริงๆไม่ใช่แค่3สายพันธุ์นี้นะคะเราใช้วิธีการดูแลเนี่ยเหมือนกันนะคะซึ่ง
ครับ ครับ อืม
โอเคทางเกษตรกรหรือว่าทางผู้ปลูกท่านอื่นเนี่ยอาจจะมีการดูแลแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับ
ครับ
แปลงของท่านเนี่ยมากกว่าเราด้วยซ้ำนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการดูแลแบบสถาบันหรือแบบของเกษตรกรเอง
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของพันธุ์เนี้ย ผลผลิตเนี่ย
ครับ
อาจจะสู้1กับ2ไม่ได้เพราะว่าเบอร์นี้จะค่อนข้างอยู่ที่ประมาณ
ประมาณกี่ตันต่อไร่ครับ
2.5 ถึง 3 ตันไม่เกินนี้
แล้วมีจุดเด่นไหมครับว่าที่เขาแตกต่างจาก
2 เบอร์แรก
พี่ใหญ่กับน้องรองยังไงครับ
ก็คือ
อันนี้น้องเล็ก
น้องเล็กสุดไม่เป็นโรคเลย
อ๋อจากความแรง
ไม่มีการเกิดเลย ใช่ค่ะใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องผลผลิตกับตัวเชื้อแป้งเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าพี่ใหญ่แล้วก็พี่รองเมื่อสักครู่นี้
ครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปทางปลูกนิดนึงปกติชาวบ้านทั่วไปเนี่ยการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเขาก็จะตัดเป็นท่อนๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะปักอ่ะเขาจะหยอดด้วย ขี้ไก่อ่ะ 2-3 เม็ดอะไรเงี้ยไม่ทราบทางนี้ทำเหมือนกันไหมครับหรือว่าทำแตกต่างครับ
ทางนี้อาจจะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยค่ะ
ครับ
ไม่ได้มีรองพื้นอะไรเลย
ไม่ได้รองพื้น
มี แต่ว่าเรามีการเตรียมดินค่อนข้างอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากวิธีทั่วๆไปอย่างบางแปลงเนี่ยที่เราเจอ
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้มีการระเบิดดินดานบ้างเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีการระเบิดดินดานเพื่อให้ดินมีความร่วนซุยมากขึ้นแล้วก็ค่อยไปไถผาน3 ผาน7ยกร่องปลูกเหมือนทั่วๆไปค่ะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งเนาะการระเบิดดินดานก็คือใช้ผานนะฮะแล้วก็สามารถตะกุยให้หินข้างล่างเนี่ย
ใช
มัน่ แตกไปเพื่อรากใช่ไหมครับมันจะได้ลงลึกได้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยอย่างโคราชอย่างแถวๆเนี่ยมันจะมีชั้นหินอยู่เนาะดินดานอะ
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
ดินแข็งครับดินรากมันลงลึกไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะพี่ป้อม
ครับ
ค่ะ
ตามที่เราได้ข้อมูลจากทางน้องบีมานะครับ ตัวอิทธิ3เนี่ยผลผลิตแค่ 2.5 ตันแต่เขามีข้อดีก็คือว่าเขาแข็งแรงนะครับไม่เป็นโรคนะครับอยากจะให้น้องบีมช่วยสรุปอิทธิ1 2 3จุดเด่นจุดด้อยมัน
ก็สรุปนะคะใน3อิทธินี้อิทธิ1เนี่ยจำง่ายๆเลยก็คือสีเขียว ลักษณะต้นลักษณะใบลักษณะยอดจะมีสีเขียวนะคะแล้วก็ในเรื่องของผลผลิตเนี่ยจะอยู่ถ้าให้ลำดับ1 2 3เขาจะอยู่ผลผลิตที่ลำดับ2ก็อยู่ที่ประมาณ 4.2 ตันต่อไร่นะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็จะอยู่ที่ 20-25% ขึ้นนะคะ
ครับ
ส่วนอิทธิ2ที่เป็น รองลงมาเนี่ย ถ้าจำง่ายๆก็คือสีแดง
สีแดง
ลักษณะก้าน ยอดนะคะจะมีลักษณะที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ในส่วนของผลผลิตเนี่ย จะ เยอะกว่าอิทธิ1เล็กน้อยนะคะแต่ก็อยู่ในระดับที่4ตันต่อไร่เช่นกันซึ่งเปอร์เซ็นต์แป้งก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ
ครับ ครับ
แต่อิทธิ1กับ2จะยังมีการพบโรคใบด่างเล็กน้อยค่ะแล้วก็อันสุดท้ายคืออิทธิ3
ครับ
อิทธิ3ถ้าจำง่ายๆก็คือสีแดงเข้ม
ครับ
ค่ะก็คือยอดแล้วก็ก้านจะมีสีแดงมีใบที่เรียวเล็กกว่าอิทธิ2แต่ในเรื่องของผลผลิตจะมีปัญหาคือเขามีผลผลิตที่น้อยกว่าอิทธิ2แล้วก็อิทธิ1ค่ะถ้าเกษตรกรมีการเขตกรรมมีการดูแลแปลงที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนทางเลือกที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยไปลองปลูกดูว่าพันธุ์ไหนจะเหมาะกับดินจะเหมาะกับการดูแลแล้วก็เรื่องผลผลิตที่จะให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกทีหนึ่ง ค่ะ
อย่างเนี้ยตอนนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้กี่เดือนแล้วครับที่น้องบีมปลูกมาเนี่ย
อันนี้ประมาณ7เดือนค่ะปลูกไปเดือนมกรา
7 เดือนนะครับ7 เดือนแต่ทีนี้เราจะมีแผนขุดเนี่ยแผนขุดเรา12 เดือนนะมันจะต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
หัวจะได้อิ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะขอแนะนำนิดนึงบางท่านเนี่ย ขุดก่อนเวลาเนาะเขาเรียกว่าตกเขียวนะมันสำปะหลังซึ่งถ้าก่อน6
ต้องค่ะ
เดือนเนี่ยมันจะไม่มีความเป็นแป้งเลยนะครับคุณก็จะได้แต่หัวมันน้ำแล้วก็ตัวไฟเบอร์นะครับต้องหลัง6 เดือนแล้วค่อยขุดนะครับแต่ไม่แนะนำให้ขุด6 เดือนแล้วขุดนะไม่ใช่นะครับ <laughs> คุณต้องให้มากกว่านี้9 เดือน10 เดือน11 เดือน12 เดือนอันนี้ถึงว่าจะสมบูรณ์นะครับ